เอาละครับ ตอนนี้ โครงการดิจิ t a ลวอลเล็ต 10,000 บาท ว้าวุ่นแน่นอนฮะ เพราะอะไร เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีช่วยคลังเองและก็หลายๆส่วน ยืนยันชัดเจนว่า แจกแน่นอนดิจิ t a ลวอลเล็ต 10,000 บาท พฤษภาคมปี 2567 ก็คือปีนี้ ตามไทม์ไลน์เดิมที่มีการพูดกันไว้ก่อนหน้านี้ แต่ปรากฏว่าวันนี้ครับ วันที่ 17 มกราคม คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยคลัง และก็ถือว่าเป็นหัวหอกสำคัญในการดำเนินนโยบายนี้ ออกมายอมรับเป็นครั้งแรกครับ ว่าคงไม่ทันไทม์ไลน์เดิมก็คือพฤษภาคมปี 2567 คือต้องเลื่อนออกไปก่อน อ้าว แล้วสาเหตุที่เลื่อนคืออะไร 1. ความเห็นของคณะกรรมการกฤษฎีกาบอกแล้ว ผมไม่ได้ไฟเขียวนะ แต่มันเป็นความเห็นที่ส่งมาให้รัฐบาล 2 คืออันนี้ประเด็นสำคัญ ปปช.ครับ ต้องรอความเห็นจากปปช.ก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้มันมีเอกสารหลุดจากอนุปปช. 100 กว่าหน้า บอกเลยครับว่าถ้า จะเดินหน้าโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตอยากจะให้รอบคอบ มีข้อเสนอแนะหลายอย่าง ข้อเสนอแนะหลายอย่างของปปช.เนี่ยอาจจะมีผลต่อโครงการนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า 1 อาจจะผิดกฎหมายการเลือกตั้ง หาเสียงไม่ตรงปก สัญญาไว้แบบหนึ่ง แต่ปรากฏว่าสัญญาว่าแจกทุกคน แต่พอมาเป็นรัฐบาลแจกให้บางคน มีคุณสมบัติตามมา ตอนแรกบอกไม่กู้ ตอนนี้กู้ 500,000 ล้าน อ้าว นโยบายไม่ตรงปก ผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือเปล่า อันเนี้ย อนุปปช.ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ เพราะว่ากลัว ถูกไหมครับ 2. คุ้มค่าหรือเปล่า วิกฤตเศรษฐกิจจริงไหม แล้วความคุ้มค่าในการที่ไปกู้เงินถึง 500,000 ล้าน เอามาแจกแค่บางคน แต่ทุกคนเป็นหนี้ มันคุ้มค่าหรือเปล่า หลายหน่วยงานก็บอกว่าเฮ้ย ตอนนี้มันยังไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจนะ แต่บางคนในรัฐบาลก็บอกเฮ้ย ตอนนี้วิกฤตเศรษฐกิจแล้ว ความเห็นไม่ตรงกัน ทีนี้แหละจะกลายเป็นปัญหา ปปช.ก็ไปประเมินว่า อนุปปช.ก็ประเมินว่า โครงการนี้ มันจะได้ไม่คุ้มเสียนะ และอาจจะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเยอะ ไม่ว่าจะเป็นกฎหมายการเลือกตั้ง หรือพรบวินัยการเงินการคลัง เอาล่ะครับ งานก็เลยเข้าว้าวุ่นกันเลย จะได้หรือไม่ได้ จะแจกได้หรือแจกไม่ได้ จะยังไงดี ตอนนี้ควรจะต้องรอนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับมา และก็มาประชุมบอร์ด คณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่ก่อน ว่าตกลงแล้วจะเดินหน้าต่อไปยังไงดี เพราะ ที่ผมบอกไว้ปปช.เนี่ยมีส่วนสำคัญนะครับ เพราะอะไรก่อนหน้านี้จำได้ไหมปปช.มีการไปเชื่อมโยงกันอันนี้เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้ มีการไปเชื่อมโยงกันว่า ก่อนหน้านี้โครงการรับจำนำข้าว ปปช.เคยมีข้อเสนอแนะกับรัฐบาลชุดนู้นมาแล้วชุดก่อนหน้านั้นมาแล้วว่าอย่านะให้ทำแบบนี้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 นะอย่าไปทำแบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นนะแต่รัฐบาลสมัยนั้นก็เดินหน้าต่อสุดท้ายแล้ว มีรัฐมนตรีติดคุกจากโครงการรับจำนำข้าว ตอนนี้ กู้อีก 500,000 ล้าน โครงการดิจิตอลวอลเล็ตคนก็ประเมินว่าเฮ้ยถ้าเดินหน้าต่ออย่างไม่รอบคอบอาจจะมีปัญหานะมิฉะนั้นแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าดิจิตอลวอลเล็ตจากรัฐบาลจะแจกได้หรือแจกไม่ได้ ตอนนี้ต้องรอคณะกรรมการชุดใหญ่เข้ามาประชุมกันก่อน ตอนนี้หลายคนว้าวุ่นแล้ว เอ๊ะ หนึ่งฉันจะได้หรือไม่ได้แต่บางคนก็ว้าวุ่นว่าฉันจะเป็นหนี้หรือไม่เป็นหนี้กันแน่ ถูกไหมครับมิฉะนั้นรอก่อนนะ แต่ฟังแบบนี้แล้วก็ สุ่มเสี่ยงเหลือเกินนะต้องรอดูรัฐบาลต่อไปว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะหาทางลงเอาละครับรอติดตามนี่คืบหน้าล่าสุดนะ Digital Wallet
ทันทุกประเด็นร้อน ไม่พลาดทุกประเด็นดัง กับ Khao Thai Report